งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยฮะครูฮะเป็นข้อสอบซึ่งเป็นข้อสอบจริงๆนะฮะข้อหนึ่งครับครูเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องชีวิตลูกทะเลตัวละครก็คือเอกและประทุมยืนอยู่นอกบ้านทั้งคู่รู้ว่าอีกไม่นานจะมีพายุนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเอกต้องออกทะเลเขาทั้งคู่อาจต้องจากกันระยะหนึ่งถามว่าประทุม ควรแต่งกายอย่างไร กอไก่ฮะชุดเดรสสีขาวผูกผ้าพันคอหลวมๆขอไข่นุ่งผ้าถุงและเสื้อปล่อยชายคอควายใส่ชุดนอนผ้าซาตินขายาวงองูกางเกงขาสั้นเสื้อคอกลมสวมหมวกจอจานเสื้อรัดรูปบางๆกางเกงยีนขาเดฟ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมพันธุ์พลุแตกนะครับนี่ช่วงใหม่ของรายการครับช่วงเที่ยงวันทันพรุ่งนี้ ช่วงนี้สนับสนุนโดยสบายสบายบาร์ราชาทะเลทะเล ปูใหญ่ใหญ่ดูอร่อยแต่เนื้อน้อยเท่าปูนา กุ้งใหญ่เกินธรรมดาและราคาก็แพงเกินไป อ้าว วันนี้ขอบคุณเจ้าของร้านคุณบบู้ครับที่เอาของมาเลี้ยงทีมงานวันนี้นะฮะเป็นหัวกุ้งทั้งหมดจำนวนนะฮะ2 หัวครับ ทีมงานแท้กันอิ่มเลยวันนี้
แสดงว่าเขาไม่รู้คุณอะไรนะคะเมื่อกี้
คุณบบู้
เขาแสดงว่าเขาไม่รู้ว่าทีมงานเราเยอะ
อ๋อนะฮะอ้าว
ใช่ค่ะ
หลายปีที่ผ่านมามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อสอบแล้วก็ทำให้เด็กๆหลายคนมึนนะฮะวันนี้เราได้เชิญครูที่มีความสามารถครับเรียกว่าสอนได้ทุกวิชาแล้วก็มาเฉลยข้อสอบให้รู้กันไปเลยนะฮะพบกับคุณครูเพ็ญศรีวัฒนาวงวานอนครับสวัสดีครับครูครับ โอ้ขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับ
ยินดีมากค่ะดิฉันไม่คิดว่าจะได้มา
ฮะ
สอนนักเรียนอยู่โรงเรียนดีๆคุณโทรไปนะฉันนอนไม่หลับ 5-6 คืนเลย
ครับขอบคุณมาก
ได้ออกทีวีนะคะคุณเพ็ญศรีต้องสวัสดีนักเรียนทั่วประเทศ ทั่วโลกก็คุณเพ็ญศรีก็เต็มที่วันนี้คุณเพ็ญศรีได้ไปดูหลายข้อสอบของโอเน็ตแล้วแหละว่า
โอเน็ตป่ะครู
N
อี
T เน็ต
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 เน็ตครับ
ค่ะโอเน็ต
โอเน็ต
คุณเพ็ญศรีก็ไปดูข้อสอบโอเน็ตหลายข้อเลยมันมั่วซั่วมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง
ครับ
วันนี้แหละครูเพ็ญศรีจะมาบอกข้อสอบที่ถูกต้องให้นักเรียนทุกคนได้ทราบกันค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยฮะครูฮะเป็นข้อสอบซึ่งเป็นข้อสอบจริงๆนะฮะข้อหนึ่งครับครูเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องชีวิตลูกทะเลตัวละครก็คือเอกและประทุมยืนอยู่นอกบ้านทั้งคู่รู้ว่าอีกไม่นานจะมีพายุนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเอกต้องออกทะเลเขาทั้งคู่อาจต้องจากกันระยะหนึ่งถามว่าประทุม ควรแต่งกายอย่างไร กอไก่ฮะชุดเดรสสีขาวผูกผ้าพันคอหลวมๆขอไข่นุ่งผ้าถุงและเสื้อปล่อยชายคอควายใส่ชุดนอนผ้าซาตินขายาวงองูกางเกงขาสั้นเสื้อคอกลมสวมหมวกจอจานเสื้อรัดรูปบางๆกางเกงยีนขาเดฟ
ไม่มีข้อถูกนี่เป็นสียืนยันเลย
ถูกไหมฮะ เอาอย่างชุดเดรสสีขาวผูกผ้าพันคอหลวมๆอ๋ออยู่ใกล้ทะเล
มันจะไปผูกได้ไงคะพอลมมาเนี่ย อยู่ใกล้ทะเล
ฮะ
ลมมานี่พันนะเนี่ยไม่แน่ไม่หนำซ้ำนะพันปลายมาถึง บัดพันอีกปลายนึงมาแล้วอีกปลายนึงนี่ผูกคอตายเลยนั่นน่ะ
นุ่งผ้าถุงและเสื้อปล่อยชายขอไข่
อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ล่อแหลมไปสำคัญคือลมเข้าผ้าถุงนี่โอ้ย
โอ้โหโหนี่คืออะไร
เอ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
คุณรู้จักตีโป่งไหม
เคยที่เขาเอาน้ำเข้าใช่ไหมล่ะ
ตีโป่งดิลุงมาถุงกระโดดน้ำลงไปตีโป่งมันจะฟูอย่างเงี้ยแต่เราอันเนี้ยไม่ต้องลงน้ำลมเข้าเอง
อ๋อลมตีเอง
เรือ ตัวใครตัวมันเลยค่ะ
ครูครับแล้วใส่ชุดนอนด้วยผ้าซาตินขายอะ
แพง แพง สิ้นเปลืองมันไม่ควรใส่ของแพงเพราะอยู่ทะเลทำเขาเป็นเมียชาวประมง จะไปสิ้นเปลืองทำไมคะเข้าเมืองตะหลิวหรือตาตามมีผัวประมงก็แต่งประมง
อ๋อ ครับแล้วกางเกงขาสั้นเสื้อคอกลมสวมหมวก
โปมาก และสำคัญเวลาใกล้ทะเลเหนียวนะน้ำทะเลลมทะเลมันทำให้เหนียวเหนียวเหนียวอ่ะ
ครับจอจานเสื้อรัดรูปบางๆกางเกงยีนขาเดฟ
จะไปโชว์ใครจะไปโชว์จะไปงานวัดไง
ไม่มีข้อถูก
ไม่มีข้อถูก
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นคุณครูเพ็ญศรีควรใส่ชุดอะไรฮะ
ชุดประดาน้ำ
เอกและปทุมยืนอยู่นอกบ้านทั้งคู่รู้ว่าอีกไม่นานจะมีพายุแต่เอกต้องออกทะเลปทุมเตรียมชุดประดาน้ำมาเลย
ประดาน้ำจะได้งมเลย
ฮะ
งมตอนนั้นเลย
งมอะไรฮะ
งมศพขึ้นมาไงงมตัวขึ้นมาไงให้โดดลงไปง่ายเลยหากันง่ายเลยอะค่ะ
อ๋อนี่ปทุมรู้ว่าเอกต้องตายแน่ๆโอ้เตรียมพร้อมสักขนาดนี้นะฮะอ้าวก็ไม่ต้องตอบ
ต้องตายแน่ๆ ก็ไม่ต้องตอบเลยค่ะ
อ้าวเราก็ไม่มีคะแนนสิครับครู
ก็ให้ครูได้พูดเลยพอไปส่งกระดาษปุ๊บพอตรวจออกมาคะแนนมาอันนี้คุณไม่กล้า อธิบายเหมือนครูเพ็ญศรีเลยเขาจะเงียบกันไปเลย เพราะครูเพ็ญศรีก็ ไม่ธรรมดาอยู่
ไม่ต้องตอบนะฮะข้อนี้
เว้นไปเลย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า